สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต๋าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับพี่เต๋าแล้วก็อ้อมนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เต๋าแล้วก็อ้อมนะคะ มีรถ2คันนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าก็ดีหรือว่า Honda ก็ดี วันนี้เราจะมาในรุ่นไหนแบรนด์อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะพี่
Toyota Prius นะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก 5 ประตู
นี่ ถูกต้อง
ทรงจะไม่เหมือนใครเลยพรีอูดนะคะ
ใช่แล้ว
มาแบบพร้อมกับความหรูหรานะคะ ด้วยออปชันนะคะหนึ่งเลยตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เป็น ตัวสลูปนะคะ
จ้ะพี่
เขาไม่ได้เรียกสลูปจริงๆเขาเรียกเป็น moonroof ก็คือสามารถเปิดหลังคา ดูพระอาทิตย์ดูแสงจันทร์เนาะเป็นออปชั่นเต็มเลยตัวนี้นะคะ
อ๋อ อือหือ
และที่สำคัญเป็นรุ่นไฮบริดนะคะประหยัดสุดๆเลยตัวนี้
ค่ะ ใช่แล้ว
นะ ออปชั่นยังมีอีกหนึ่งออปชั่นที่ลูกค้าบอกอาจจะไม่สำคัญตอนนี้ แต่ว่าเต๋ามองว่ามันเป็นออปชั่นที่ติดมากับรถ แล้วมันเป็นตัวออปชั่นเต็มตัวนี้ต้องมี
อ่า
Navigator
อ๋อ Navigator
นะ มีครบหมดเลยน้องอ้อม ตัวนี้เป็นตัวรุ่นตัวสุดท้ายนะ ของพีอูด
อ่าฮะโอ้โห สุดยอด ก็จะ
คันนี้มาพร้อมกับราคา 449,000 บาท
โอ้โห 449,000 บาท จากล้านกว่าบาทตอนป้ายแดง
ใช่แล้ว คันนี้จะเป็นรุ่นไฮบริดนะคะแน่นอนนะคะ
ค่ะ
โลโก้จะเป็นสีฟ้า อันนี้คือเอกลักษณ์ของไฮบริดนะคะตัวนี้ไฟหยักก็คือรุ่นสุดท้ายของพีอูดแล้ว
ไฮบริดค่ะ
นะคะ ไฟ ไม่ใช่ไฟหยักอย่างเดียวข้างในนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์2ดวงด้วย
โอ้โห สุดยอด
ออปชั่นแบบออปชั่นยุโรปเลยนะส่องสว่างทั่วไทยเลยไปไหนมาไหนนะคะ
ค่ะ
ชัดเจนนะคะจะวิ่งกลางค่ำกลางคืนวิ่งกลางวันได้หมดนะคะ
ถูกต้อง อือฮึ
ตัวนี้บอกได้เลยว่าใช้ดีจริงๆ แล้วเสียงเงียบมาก เงียบเดี๋ยวจะพาไปดูภายในอีกว่าได้ความหรูแค่ไหนสำหรับพีอูดคันนี้
ใช่ แม็ก ไม่ใช่แม็กจากโรงงาน แต่ว่าเป็นแม็กที่ลูกค้าเนี่ย
หล่อเลยอะ
ให้มานะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย
หล่อเลยน้องอ้อมเป็นแม็ก5 ก้าน
หล่อมาก โอ้โห ดู
แม็กแต่งยางใหม่ด้วยนะคันนี้นะคะ
ใช่ แม็กแต่งยางใหม่
แล้วตัดด้วยสีแดง
ถูกต้องพี่
ซึ่งกำลังฮิตอยู่รถสีขาวล้อสีดำแดง
โอ้โห
กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่
สุด สุดมากพี่เต๋า
นะ คันนี้นะคะ Toyota Prius Hybrid ปี
ค่ะ
2013 ราคาเพียง 449,000 บาท
9,000 บาท
จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย
ถูกต้อง
1.99 จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 1.99 ผ่อนได้นานสุด 84 เดือน
อือหือ
รายได้เท่าไหร่ก็จัดมาเนาะเพราะว่าผ่อนระยะยาวผ่อนได้นาน
จัดไป ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะพี่เต๋า
ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะลูกค้าขารายได้แค่
ค่ะ
15,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว
นี่ ดูนะคะในส่วนของตัว นี่คิ้วกันศาสตร์มีมาครบนี่เห็นไหมเอ่ย ดูตัวกระจกใช่
คือออปชั่นคือเต็มแล้วแถม accessory พร้อมนะคะ
ถูกต้อง
กระจกนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง แล้วสีนะคะจะเป็นสีขาวมุกทั้งคันเลยคันนี้คือสวยมากๆนะมีเสน่ห์แล้วก็ไม่มีจุดด้อยเลยอ่ะแล้วก็มาดูข้างหลังนะคะ จะเป็น แฮชแบ็ก5ประตูก็คือตัวเนี้ยข้างหลังนะคะจะเป็นกระจกนะคะเห็นไหมคะคือเขาจะได้แบบว่าความหรูก็ตรงกระจกนี่แหละน้องอ้อม
อือฮึค่ะ
นี่ คือจะไม่เหมือนใครแล้วก็ทรงเขาจะเป็น
ค่ะ
slope ลงเหมือนแนวสปอร์ตออกแนวสปอร์ตนะคะบางทีขับบนท้องถนนคนไม่รู้จักก็จะคิดว่าเป็นรถสปอร์ตไม่ใช่นะคะเป็นซีดะเป็น5ประตูธรรมดานี่แหละ
อ่า 5 ประตูแฮชแบ็กนี่แหละ
แต่เขาได้ความหรู
ถูกต้องพี่เต๋า
พอเปิดออกมาน้องอ้อมหูกว้างมาก นะ
กว้าง
กว้างจริงๆนะคะนี่สามารถเก็บของได้เยอะนะคะมีผ้ารองด้วยนี่
ถูกต้อง ใช่แล้ว
นี่มีครบเลยอุปกรณ์นะคะคันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวรถสวยทั้งคันไม่มีตำหนินะคะ
ต้อง
นี่ปิดปุ๊บเห็นไหมดูความแบบหรูของเขาดูความหรูหราของเขาข้างหลังตูดเติดสวยงามมาก
ให้ดูเลย ใช่ อ่ะ
สีสวยทั้งคัน
ค่ะ
คันนี้บอกได้เลยนะคะยืนยันสภาพได้เลยนะคะลูกค้าขาราคาถูกมากแล้วก็ออปชั่นเต็ม
ถูกต้อง
ได้ตัวออปชั่นเต็มได้ปีใหม่ได้ดอกเบี้ย 1.99
โอ้โห สุดยอดมากอยากให้เห็นออปชั่นภายในพี่เต๋าพาดูเลยเป็นไงบ้าง
นะคะ สวยมากน้องอ้อมเห็นไหม เห็นไหมคะด้วยความสปอร์ตของรถนะคะภายในจะเป็นสีดำนะคะ
ค่ะ
ภายในดำนะแล้วที่สำคัญนะอย่างที่พี่เต๋าบอกคือออปชั่นเขาเต็มพอเข้ามาข้างในเราเรียกความหรูได้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเต๋าจะสตาร์ทให้นะคะสตาร์ทให้ฟังเสียงแต่ลูกค้าจะยังไม่ได้ยินเสียงนะคะอันนี้เต๋าสตาร์ทแล้วนะคะก็ข้างหน้านะคะเรือนไมล์นะคะคือการทำงานของไฮบริดนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
การทำงานของไฮบริดเราจะเพิ่มนะคะการทำงานของไฮบริดไปนี่
จ้ะพี่ นี
เราก็เหยียบ่ไปเนาะให้แอร์ทำงานแล้ว
อ่าฮะ
Toyota Prius นะคะเขาจะเป็นการชาร์จในตัวอยู่แล้วเวลาเบรกมันจะเป็นเหมือนการชาร์จในตัวอยู่แล้วฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องสนใจว่าเฮ้ยแบตเตอรี่จะ
จ้ะพี่
หมดหรือเปล่าหรืออะไรไหมเพราะว่าแบตเตอรี่มันชาร์จทุกครั้งที่เราเบียดที่เราเหยียบเบรก
อ๋อ
ฉะนั้นตัวนี้เต๋าแบบตอบโจทย์สำหรับคุณผู้หญิงนะอยากใช้รถเยอะๆไปเดินทางไกลๆนะคะอยากประหยัดแล้วก็เสียงเงียบตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยรถสวยออปชั่นเต็ม
ค่ะ อือหือ สุดยอด
อ่ะ
นี่ให้ดูเลย
ปิดประตูก่อน คันนี้นะคะเป็นรุ่นไฮบริดรุ่นท็อปนะคะออปชั่นก็จะมีหลังคานี่
หลังคาแก้ว
ที่เต๋าบอกนี่ หลังคาสลูป
นี
หลังคาแก้วหลังคาสลูปสามารถเปิดสลูปได้นี่อ่ะเปิดไว้ก่อน
่ เปิดไว้ก่อน
เปิดไว้ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าไม่เปิด <laughs> เล็บ อ่ะลูกค้าก็ปิดให้มันเป็นหลังคาแก้วสามารถดูพระอาทิตย์พระจันทร์ได้แสงอาทิตย์แสงจันทร์ได้ออปชันนี้อาจจะไม่ได้สำคัญกับลูกค้าบางคนนะคะกับใครบางคนแต่ว่าพอเราได้เป็นออปชันเต็มแล้วมันก็เหมือนกับเพิ่มความหรู
อือหือ ค่ะ ถูกต้องพี่
นะคะ แล้วก็มี navigator พร้อมนี่
อ่าฮะ นี่ Navigator
navigator ในยุคปัจจุบันอาจจะไม่สำคัญแต่นะคะแต่มันเหมือนการเพิ่มออปชันที่คุณได้ออปชันเต็มขึ้นมานั่นหมายถึงว่าเวลาคุณกู้ไฟแนนซ์เวลาคุณขอสินเชื่อเขาจะต้องดูออปชันของรถก่อน
ค่ะ ถูกต้องพี่
บางคนไม่ได้ซื้อสดส่วนใหญ่จัดไฟแนนซ์ก็คือออปชันเต็มคุณสามารถกู้ได้เต็มกู้ได้ล้นได้อ่ะแล้วก็ยังมีออปชันนะคะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะนี่เบาะไฟฟ้าปรับขึ้นลงนี่ปรับได้หมดนะคะแล้วก็พวงมาลัยเป็น
อ่าเบาะไฟฟ้า
multifunction สามารถจูนปรับจูนเครื่องเสียงได้ต่อบลูทูธได้นะคะนี่สวยมากเห็นไหมคะข้างหน้ากว้างมากกว้างความกว้างของข้างหน้ากว้างมากเนี่ยปรับเบาะให้ดูนะคะเราสามารถ เลื่อนมาได้ซึ่งคนข้างหลังจะนั่งได้สบาย
เป็นเบาะหนังนั่งสบายมากพี่ดูได้เลยนะคะ พอเข้ามาข้างในเนาะนี่ไหมเอ่ยนั่งสบายแล้วดูพื้นที่นั่งของเขา ด้วยความที่ตัว Prius เนี่ยคือมันเป็น slope ใช่ไหม slope หลังพี่แล้วคือ
ใช่
มันจะทำเหมือนเรารู้สึกว่าคนที่นั่งเนี่ยคือถ้าตัวสูงเนี่ยไม่รอดแน่ๆแต่เอาตามตรงคือ170
ค่ะ
180หรือว่ายังนั่งได้สบายนะพี่ดูแล้วดูด้านหลังเนี่ยคือเขากว้างมากเลยนะและนี่มีที่วางแก้วนะคะถ้าสมมุติว่านี่ไม่เอ่ยนั่ง
ถูกต้อง
รถดูสบายนะคะนี่แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไม่ใช้แล้วคือเพิ่มพื้นที่ในคนนั่ง
ไปกันหลายคน
นี่ไปกันหลายคนอยากให้ลองเข้ามาดูตัวนี้นะคะเพราะว่าออปชั่นเป็นตัวออปชั่นเต็มแถมได้ล้อแม็กไปแบบฟรีๆเลยต้องลองเข้ามาดูค่ะกับราคา 449,000 บาทลูกค้าได้ออปชั่นที่เต็มนะคะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยที่พิเศษสุดนะคะ
สำหรับคันนี้นะคะนี่คือเครื่องไฮบริดเงียบสนิทแค่ไหนนะคะเครื่องไฮบริด
นี่ยังเปิดเครื่องอยู่นะพี่
ใช่แล้วน้องอ้อม
โอ้โหเปิดเครื่องอยู่
เงียบมาก
เงียบ
นะเงียบมากเงียบแบบเห็นไหมถ้าเกิดเครื่องเงียบสนิทอย่างนี้นะคะลูกค้าขาเครื่องเงียบด้วยช่วงล่างดีด้วยออปชั่นเต็มด้วยขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
Toyota Prius 1.8 Hybrid ปี 2013 ราคา 449,000 บาทนะคะปิดเลยน้องอ้อม
9,000 บาท โอ้โห ไป
รถสวยเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะตัวนี้
มาดูกับคันนี้เลยนะคะ ตัว Honda นะ Honda CRV นะพี่เนาะปี
ค่ะ
08 นะคะยังจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แจ้งก่อนว่ายังจัดไฟแนนซ์ได้จัดได้เต็มนะคะ
คันนี้มาพร้อมกับราคาเพียง 329,000 บาท
โอ้โห
เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะตัวนี้เนาะ
ถูกต้อง
เป็น SUV นะคะที่ลูกค้าหารถครอบครัวเนาะรถขนาดใหญ่ไปกันได้หลายๆคนแถมมีที่เก็บของเยอะแยะเลย
จ้ะ ใช่ ถูกต้องพี่เป็นยังไงบ้างนะคะ
นะคะ
ในส่วนของกระจังหน้านะคะ นี่ไม่เอ่ยว่าเป็นรุ่นของตัว Honda นะคะ มีขอบโครเมียมนะคะ ตัดขอบเห็นไหมเอ่ยว่าสวยงามนะคะ
ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น
แบนโปรเจคเตอร์นะคะ
Minor Change ก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะปี
อ่าฮะ
2008 ลูกค้าถ้าเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนได้นานสุด5ปี60เดือนค่ะ
ในส่วนของตัวล้อตัวยางเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ก็เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะของ Honda นะคะ ตัวยางก็เป็นยาง Bridgestone นะคะ ยางใหม่ใช้งานได้อีกนานเนาะตัวขอบเป็นขอบ 17 นะคะ ตัวนี้ดูสภาพของเขาก่อนนะคะ
สวย
ใช่พี่
เนาะ มาแบบว่าอเนกประสงค์นะคะสำหรับ Honda CR-V เนาะตัวนี้จะเป็น Gen 3 นะคะ Gen 3 เขาก็จะเป็นปี
ใช่แล้วค่ะ
2008 ขึ้นนะคะไฟก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง
ค่ะพี่
เนาะสีดำสนิทนะคะเขาเรียกว่าดำสนิทดำเงา
ดำสนิท ดำเงานะคะขอบโครเมียมขอบกระจกโครเมียมนะคะ
นี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะลูกค้าขาสปอยเลอร์เท่มากสปอยเลอร์เขานะคะปีกสวยนะคะตัวนี้ถาดรองของก็สามารถเก็บของได้วางของข้างบนได้จะเป็น2 ชั้น
ใช่ ถูกต้อง อือฮึ
นะคะข้างในจะเป็นเบาะหนังนะคะตัวนี้ครบออปชั่นครบแล้วก็เก็บของได้เยอะด้วย
ถูกต้องค่ะพี่ออปชั่นคันนี้เยอะจริงๆนะคะอ่ะ
ขอบอกอีกอย่างหนึ่งน้องอ้อมตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะกินน้ำมันเพราะเขามีระบบ
จ๋า ระบบของแกนะคะ ตัวนี้ระบบของ LPG
ใช้งาน2 ระบบนะคะเป็นแก๊ส
ใช้งาน 2ระบบถูกต้อง
LPG นะคะลูกค้าค่ะอันนี้เซ็ตระบบให้เรียบร้อยก่อนออกเราเช็คระบบให้ตรวจสอบรถให้ก่อนนะคะ
ค่ะ ถูกต้องใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะอ่ะ
มา
นี่
นี่ข้างหลังนะคะเขาก็จะแต่งด้วยนี่มีชุดแต่งของเขา
ใช่แล้ว
คือจะบอกว่าต่อให้ปีอาจจะอ่อนหน่อยนะคะแต่สภาพรถขนาดนี้เนาะ
ใช่พี่
ราคาไม่แพงด้วยนะคะ 329,000 บาท
หลายๆคนก็จะมองว่ารถเก่าแต่บอกได้เลยนะเก่าก็จริงแต่ยังเก๋าอยู่เลยดูสภาพรถของเขานะคะยังเก๋าอยู่เลยนะดูสภาพนี่เห็นไหมเอ่ยด้วยความที่เป็นรถแบบว่า SUV นะคะดูตัวรถของเขานะนี่เห็นไหมเอ่ยดูคอนโซลด้านหน้ายังไม่มีรอยแตกไม่มีรอย ย่นรอยยับรอยอะไรเลยนะคะบ่งบอกได้ว่าดูแลกันมาเป็นอย่างดีนะคะดูเป็นสี two-tone ตัดเทากับตัวสีเบจนะคะอ่ะดูในตัวคอนโซลด้านหน้าให้มาครบนะบอกก่อนนะว่าขนาดปี 08 ออปชั่นตัวเนี้ยโอ้โหเขาเลย CD MP3 มีไหมครบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะมีที่เสียบอยู่ด้านล่างเนาะนี่ด้านล่างนะคะใช้งานได้ที่วางแก้วที่วางของนะคะใช้งานได้หมดเลย
นี่ มีเก๊เก็บของด้วยน้องอ้อมเห็นไหม
ใช่เก๊เก็บของโอ้โห
แล้วก็จะมีปลั๊กเสียบตรงนี้ด้วยนะอ้อม
คือ อ๋ออันนี้สำหรับด้านหลังนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่อยู่ด้านหน้าก็จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้เนาะนี่เห็นไหมเอ่ย
ค่ะนี่นะคะ
ใช้งานได้หมด
ก็
ตัวพวงมาลัยก็ดูเห็นไหมพี่ปกติแล้วพวงมาลัยถ้าสมมุติว่าใช้งานดูปีเก่าๆนี้แน่นอนว่าแตกอะไรหมดละดู
โอ้โห สวยเนาะ สวยเนาะ พวงมาลัยแบบยังฟิตตึงเปี้ยอยู่เลยนะคะมัลติฟังก์ชันด้วยตัวนี้
ใช่ ใช่ Cruise Control มัน Multi Function นะคะ ระบบ แก๊สก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ เราตรวจสภาพทุกปีนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยใช่
แนวอเนกประสงค์ยังไงก็คือสามารถนั่งได้ใช้ได้ขนของได้ไปไหนมาไหนขนของได้เยอะนะคะก็คือความอเนกประสงค์ของเขาจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถบรรทุกของไปได้ด้วยขนของได้ด้วยสำหรับคนที่
อ่าฮะ อ่า
ค้าขายนะคะขายของนะคะบางทีอยากได้รถที่ไปขนของได้เนาะอันนี้คือตอบโจทย์เลย
ค่ะ อือฮึ ถูกต้อง
ถ้าข้างหลังนะคะลูกค้าขนของได้ไม่พอก็มาใส่ข้างหน้าได้อีก
โอ้โห
นะคะฉะนั้นตัวนี้ได้ทั้งนั่งได้ทั้งขนของเดี๋ยวเอาเบาะมาให้ดูตัวนี้นะคะก็หนึ่งในรถระดับผู้บริหารเหมือนกันถ้าเราไปกันแค่ 4คนก็นั่งนี่แล้วก็
ถูกต้อง โอ้นั่งสบายเลยพี่
วางแก้วได้ด้วยนะแต่ถ้าเบียดกันไปสัก
โอ้โห
3-4 คน 6 คนไปกันหมดเลย 6 คนเอาพนักพิงแขนขึ้นนะคะก็นั่งเรียงกันไปนะคะนั่งสบายนะคะไม่อึดอัดด้วยนะคะ4คนนี่กำลังดีเลยเนาะ
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็ที่วางขาเขาสูงระดับสูงพอสมควรจะทำให้เราไม่ปวดเมื่อยขานะคะนี่หย่อนขาได้นะคะหรือว่าไปกันแค่
อ่าฮะ ค่ะ
2-3 คนเราก็นอนได้นอนไปยาวๆเลยแล้วก็ขนของข้างหลังได้ด้วยนะคะความอเนกประสงค์ของ
ถูกต้องพี่ อ่าฮะ
CRV คันนี้
ใช่แล้วค่ะ
นะคะต่ออยากจะแนะนำนะคะเพราะราคาเราลงมาโหลดมาจาก 349,000 บาทแล้วเหลือเพียง 329,000 บาท
โอ้โห
Honda CRV ปี 2008 แก๊สนะคะจะเป็นแก๊ส
ค่ะ
LPG หัวฉีดนะคะดูแลรักษาง่ายนะคะแล้วก็ประหยัดด้วย
จ้า ใช่แล้ว
นะคะ คันนี้เป็น Honda CRV เครื่อง 2,000 รุ่น EP 2008 ราคาเพียง
ค่ะ 2008
329,000 บาท 329,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้นานสุด5ปี 60 เดือนนะคะจัดได้ทุกอาชีพ
ถูกต้อง
นะใครสนใจทักหาเต๋าหรือน้องอ้อมนะคะหรือ
ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับ Toyota Prius เครื่อง 1.8 Hybrid นะคะคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะกับอีกคันนึงนะคะเป็นตัวของ Honda CRV ปี 08 นะคะตัวนี้อยู่ที่ 329,000 บาทแล้วเท่านั้นนะคะก็เข้ามาดูได้เลย 2 คันนะคะจัดได้ทุกอาชีพนะแจ้งก่อนมีเอกสารชัดเจนจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะคะอยากให้ลองเข้ามาดูนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากนะคะก็คือกดไลค์กดแชร์ให้กับกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของกฤษฎาทุกคนเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้พี่เต๋าแล้วก็อ้อมนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ